วิภาวีศรีทองทำคะแนนสูงสุด 18 คะแนน จากการตบ 16 บล็อก 1 เสิร์ฟเอซอีก 1 พาทีมชาติไทยถล่มทีมชาติแคนาดาไป 3-0 เซต ในเซตแรกนะครับทีมชาติไทยส่ง 6 ตัวจริงลงสนามนั่นก็คือ พรพรรณเกิดปราชญ์ บีมพิมพิชยาโกกรำ ทัดดาวนุชแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข ชัชชุอรโมกศรี และวิภาวีศรีทอง ตัวใหม่ที่ลงมาแทนอัชราพรที่มีอาการบาดเจ็บตะคริวที่น่องในแมตช์ไทยกับอิตาลี น้องมดวิภาวีนะครับฝ่าความกดดัน ซึ่งก่อนหน้าที่จะมา VNL น้องโดนกระแสต่อต้านตลอด ซึ่งแอดก็ได้ออกมาทำคลิปว่าน้องพัฒนาแล้ว ในหลายๆแมตช์มดมักเป็นคนที่ทำผลงานได้ดี แมตช์นี้น้องโชว์ฟอร์มให้เห็นแล้วว่ามีดีพอ โดยในเซตแรกนะครับน่าจะเป็นคนที่ทำคะแนนสูงสุดในทีม และยังตบบอลทับ X ปิดเซตทำให้ทีมชาติไทยปิดเซตไปได้ 25-17 ออกนำ 1-0 เซต เซตที่ 2 ก็ยังทำได้ดีต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะเกมรับ เกมรุกทีมชาติไทยขึ้นตบ set point ก่อน และในช่วงดิวก็สามารถเอาชนะไปได้ 26-24 เซตที่ 3 ต้องบอกว่าเป็นเซตที่สูสี เบียดกันแต้มต่อแต้ม แต่พอประมาณแต้มที่ 14 15 ทีมชาติไทยก็เล่นได้ดีมาก ลิเบโรดักบอลได้ดีมาก บวกกับการช่วยกันทำคะแนนของชัชชุอรโมกศรีและวิภาวีศรีทอง ซึ่งวนมาตีด้านในและทัดบอลออกไปทำให้ทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ 25-17 แมตช์นี้วิภาวีศรีทองทำคะแนนสูงสุด 18 คะแนน และชัชชุอร 17 คะแนน ทำให้ตอนนี้นะครับทีมชาติไทยขยับอันดับตารางใน VNL จากอันดับที่ 13 ขยับมาเป็นอันดับที่ 4 และคาดว่าอันดับโลกของเราจะขยับขึ้นมาเป็นที่ 14 แทนแคนาดาอย่างแน่นอน วันนี้แอดก็มีไฮไลท์การทำคะแนนเด็ดๆของวิภาวีและทีมชาติไทยมาฝาก ไปชมกันเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไฮไลท์ที่นำมาฝาก ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ